เริ่มต้นกันที่เรื่องของ SCBX นะครับก็ประกาศเตรียมจะเสนอขายหุ้นกู้นะครับวงเงินขนาดถึง ห้าหมื่น ล้านบาทครับและ Fitch นะครับก็ให้อันดับเรตติ้งนะครับที่ ดับเบิล เอ พลัส ด้วยครับ บริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดนะครับประกาศคงอันดับเครดิตภายในประเทศระยะยาวที่ระดับ ดับเบิล เอ พลัส นะครับสำหรับหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันที่กำลังจะออกเสนอขายของบริษัท SCBX จำกัดมหาชนโดยมีการเพิ่มวงเงินเสนอขายเป็นมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับจากเดิมมูลค่าไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาท โดยหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ดังกล่าวครับจะแบ่งออกเสนอขายเป็นชุดนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินที่จะได้จากการออกหุ้นกู้ไปชำระคืนเงินกู้ยืมเพื่อใช้เป็นเงินให้กู้ยืมกับบริษัทลูกในกลุ่มเพื่อการลงทุนและเพื่อใช้ในการดำเนินงานทั่วไปของบริษัทครับ Fitch Rating นะครับได้คงอันดับเครดิตภายในประเทศระยะยาวและอันดับเครดิตภายในประเทศระยะสั้นของโครงการหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับหรือว่า Medium Term Note ของ SCBX ที่ระดับ ดับเบิล เอ พลัส และระดับ เอฟ วัน นะครับตามลำดับทั้งนี้ครับอันดับเครดิตของโครงการหุ้นกู้จะใช้กับหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันที่ออกภายใต้โครงการนี้เท่านั้นโดยโครงการหุ้นกู้ เอ็ม ที เอ็น ดังกล่าวครับจะมีวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาทและสามารถออกหุ้นภายใต้โครงการได้ภายในระยะเวลา สอง ปีนะครับสำหรับหุ้นกู้ชุดนี้ สำหรับอันดับเครดิตภายในประเทศของ SCBX ครับมีปัจจัยในการพิจารณาอันดับความน่าเชื่อถือจากโครงสร้างเครดิตของกลุ่มซึ่งสะท้อนจากอันดับความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทหลักของกลุ่มก็คือธนาคารไทยพาณิชย์รวมถึงยังพิจารณาโครงสร้างเครดิตของบริษัทเทียบกับธนาคารและบริษัทอื่นในประเทศไทยที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือภายในประเทศด้วยครับ
ถ้ามีความคืบหน้านะคะในการเสนอขายเดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ